สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง feyroon channel วันนี้นะคะ เรามาอยู่กับกระท้อนแช่อิ่มค่ะทุกคน กระท้อนแช่อิ่มนะคะ มาจากต้นที่บ้านของ feyroon เลยนะคะ และย่าก็เอาไปแช่อิ่มค่ะทุกคน จะเป็นยังไง จะรสชาติอร่อยแค่ไหนก็ไปชิมกันเลยค่ะ นี่นะคะ โอ้โห เป็นชิ้นๆ เราจะลองกิน สำหรับน้องๆที่จะไปกินตามนะคะ อย่าลืมระวังเม็ดด้วยนะคะทุกคน ไม่ใช่กินแล้วบรึบลงคอไปอันตรายนะ เรามีน้ำปลาหวานอยู่เดี๋ยวเราจะลองใช้กับน้ำปลาหวาน มาแล้วค่ะทุกคน มาแล้วนะคะ เราจะไปกินกันเลยดีกว่านะคะ เราจะลองดูว่าถ้าเกิดว่า กระท้อนแช่อิ่มน่ะ กินกับน้ำปลาหวานมันจะเป็นยังไง น้ำปลาหวานนี้ย่า feyroon ก็ทำอีกเช่นเคย จ้ะ ได้ไหม อื้อหือ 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 อร่อยนะคะทุกคน กระท้อนจากบ้านของเรา จากสวน feyroon คงจะกินได้ไม่หมดหรอกนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดกินหมดนี่ feyroon สงสัย feyroon จะต้องขี้แตกแน่ๆทุกคน โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe feyroon ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อยากให้ feyroon ทำคลิปอะไร คอมเมนต์พูดคุยกันใต้ล่าง และ TikTok กดหัวใจให้ด้วยนะคะ นี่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  โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ